ครับหลวงพ่อปานก่อนอื่นท่านต้องดูก่อนบล็อกท่านเนี่ยนะครับจะตัดเป็น บางคนนึกว่าเป็นสี่เหลี่ยมไม่ใช่เป็นแปดเหลี่ยมนะครับนี่จะหักตัดมุมออกเนี่ยครับ เนี่ยจะเป็นหักมุมนะฮะทุกมุมเลย ส่วนใหญ่นะครับจะตัดเป็นแปดเหลี่ยม เพราะฉะนั้น หลวงพ่อปานเนี่ยเป็นพระเนื้อดิน ดินของอยุธยาเนี่ยเป็นดินที่ละเอียดจะไม่ค่อยมีกรวดทรายเม็ดใหญ่ จะมีเปลือกผิวเหมือนเปลือกเหมือนผิวไม้ลวกนะครับสังเกต เนี่ยนะครับ การพิจารณาพระ เครื่องเนี่ยก็สำคัญนะฮะ เพราะฉะนั้นอยากให้ท่านค่อยๆชมไปเรื่อยๆอย่างผงอุดหลวงพ่อปานจะออกสีเทาอ่อนๆนะครับ แต่ที่คุณเห็นคราบเนี่ยเป็นดินปวกนะครับเป็นคราบเดิมที่ยังไม่ได้หลุดถ้าหลุดออกไปก็จะเห็นเป็นผงอุดเนี่ยสังเกตดูเนี่ยคือตรงนี้เป็นดินขี้ปวกนะฮะเนี่ย ที่เป็นจุดดำๆเนี่ยนะครับผมจะให้สังเกตนี่คือพระผิวที่ไม่ได้ใช้ แล้วเดี๋ยวจะมาดูรายละเอียดกันนี่ครับที่ดำๆจุดดำๆเนี่ยท่านว่าเอ๊ะจุดอะไรสงสัยเนี่ยเป็นดินปวกนะครับเนี่ยบางทีก็หลุดไป เป็นดินขี้ปวกนะฮะเพราะเป็นพระที่ไม่ได้ผ่านการใช้นะครับผิวพรรณดี ส่วนหลวงพ่อปานเนี่ยพิมพ์ทรงเม่นบัวแถวเดียวเนี่ย คือถ้า เขาเรียกบัวแถวเดียวคือบัวทั้งหมดใต้ฐานเนี่ยปรางสมาธินะฮะนั่งสมาธิยันก็จะมีมะอะอุนะครับแต่ตัวอุตัวนี้นะครับจะมาชนกับตัวคล้ายๆรอเรือตัวหน้าเนี่ยหางของตัวอุเนี่ยจะชนกันเลยเดี๋ยวผมจะให้ดูเนี่ยเห็นไหมครับ ติดกันเลย ตรงนี้ติดกันเลยนะครับสังเกตนะฮะอุเนี่ยหางไหลลงมานี่แต่ว่าตัว เนี่ยคล้ายๆรอเรือเนี่ยชนกับติดยันตัวนี้นะครับ หน้าหลวงพ่อปานคล้ายๆผลมะตูมนะครับหูสองข้างจะไม่ชิดที่ ใบหน้านะครับ เกศก็จะมาชนที่สูงพิมพ์นี้มีสองพิมพ์ลืมบอกอีกพิมพ์หนึ่งจะมีขอบเขาเรียกพิมพ์มีขอบนะฮะจะมีขอบยกแต่พิมพ์นี้เป็นเม่นใหญ่ที่ไม่มีขอบนะฮะดูสิสังเกตถ้าโยกออกไปอย่างนี้จะเห็นนะครับว่าหูท่านเนี่ยจะไม่ติดกับใบหน้านะครับจะมีช่องว่าง เดี๋ยวผมหา มาชมกันต่อค่อยๆพิจารณานะครับท่านผู้ชมFC ทุกท่านเป็นความรู้เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับ ถ้าชัดๆนะครับสังกตินี่จะนี่ครับ คล้ายๆพาดมานี่นะครับลงไปสุดที่เอวนี่นะครับแต่เส้นนี้จะตรงมาชนที่มือประสานเขาเรียกว่าปางสมาธิเนี่ยประสานมือจะมาชนนี่เลยเส้นนี่นะครับนี่ครับผมจะตะแคงให้ดูนะครับชนนะฮะ แล้วมาดูระหว่างบัวแต่ละเม็ดทั้งหมดจะมี6เม็ด1 2 3 4 5 6นะครับ6เม็ดนี้แต่ระหว่าง เม็ดที่1เม็ดที่2ก็จะมีเส้นตรงนี้คมๆเลยนะครับชนมัน จะต่อกันนะครับนี่ครับนี่ก็พอเม็ดที่3ก็จะมีเส้นเล็กๆมาต่อมาเส้นที่3เส้นที่3เป็นที่4เส้นที่4เป็นที่5ก็จะมีเส้นนะครับ นะเป็นเส้นระหว่างเม็ดบัวนะครับต้องคมนะฮะเนี่ยผมตะแคงให้ดูจะคมไหม เหมือนเข็มเลยไหมครับทะลุบัวทั้งหมดไปนะครับเสร็จแล้วก็จะมีตรงนี้2เม็ดที่มาโดดอยู่นะครับเนี่ยตรงนี้มาโดดอยู่ตรงนี้เม็ดหนึ่งนะครับเนี่ย ลอยอยู่เลยนะครับ ก็คาดว่าจะเป็นการแกะแม่พิมพ์หรือ ยังไงไม่ทราบแต่จะต้องมีตรงนี้แล้วก็ไอ้เม็ดนี้จะเป็นเม็ดใหญ่ นะครับนูนขึ้นมาอีกเม็ดหนึ่งเนี่ยครับ2เม็ดตรงนี้นะครับไม่เกี่ยวกับ6เม็ดด้านบนนะครับ เนี่ยเดี๋ยวผมจะให้ท่าน อาจจะงง น่าจะอยู่ตรงหัวเม่น เนี่ยครับ เนี่ยเม็ดนี้จะลอยอยู่ตรงนี้เม็ดหนึ่งนะครับแล้วมาดูที่ เม่นนะฮะปากเม่นเหมือนหมูไหมครับสังเกตท่านผู้ชมครับนะเหมือนปากหมูนะครับจะอ้านี่ถ้าชัดๆนะฮะเนี่ยท่านจะดู นี่ครับ แล้วขานี่จะไฟกันนะครับเนี่ยขาหน้าจะไฟกันขาหน้าขาหลัง แล้วมานับเส้น เดี๋ยวผมจะหาที่ชัดๆ ขนเม่นทั้งหมดจะมี6เส้นด้านบนนะครับ1 2 3 4 5 6เนี่ยครับ6เส้นนะครับสังเกตนะครับ มันก็แปลกนะครับบัว6เม็ดขนเม่นด้านบน6เส้น หางก็มี6เส้นนี่นะครับ1 2 3แต่ต้องคมนะฮะหางเนี่ย6เส้น นี่ครับ1 2 3 4 5 6ค่อยๆชมไปเรื่อยๆนะครับท่านใดบางทีอาจจะ เนี่ยก็ผมจะนับผมเป็นคนละเอียดนิดหนึ่งนะครับ นี่ด้านล่างก็มี6เส้น เนี่ยจำได้เลยทั้งหมด6 3 18ทั้งหมดมี18เส้น เนี่ยครับเนี่ยมันจะมีเส้นลางๆ1เส้น1 2 3 4 5 6เหมือนกัน ขนเม่นด้านล่างด้านบน6เส้นเท่ากัน เพราะฉะนั้นการพิจารณาพระเครื่องเนี่ย ข้อสำคัญก่อนอื่นเราต้องรู้ก่อนว่าพระเครื่องแต่ละพิมพ์เนี่ยนะครับเขา มีจุดนะฮะมีจุดของเขา นะฮะด้านหลังมาดูด้านหลังครับด้านหลังจะมีรอยประทับนิ้วมือคือเป็นรอยกดเข้าแม่พิมพ์นะครับ พอกดเข้าแม่พิมพ์เนี่ยปุ๊บก็จะมีรอยนิ้วมือร่องรอยของส่วนใหญ่จะพบนะฮะเนี่ยลายนิ้วมือที่กด ส่วนใหญ่จะพบเนี่ยตะแคงดูก็จะเป็นลายนิ้วมือที่เป็นเห็น ริ้วๆๆเนี่ยสังเกตนะครับก็คือ ลายนิ้วมือที่กดเข้าแม่พิมพ์ตอนเนื้อดินยังอ่อนอยู่นะครับแล้วก็รูนี้ผมคาดว่าน่าจะใช้งัดนะฮะเจาะงัดพิมพ์ออกแล้วก็พอดีมีรูหลวงพ่อปานได้นำผงพุทธคุณทั้งหมดเนี่ยอุดเข้าไปในนี้นะบางคนก็เอาไปใช้รักษานะครับโรคภัยไข้เจ็บนะฮะแต่เพราะหลวงพ่อปานเป็นพระหมอนะฮะบางคนก็เชื่อถือศรัทธาจะเอาผงนี้ไปใช้นะฮะรักษาโรคภัยไข้เจ็บต่างๆแม้แต่ โดนของโดนคุณนะฮะก็เอาทำน้ำมนต์นะฮะ คาถาหลวงพ่อปานนะครับอันนี้เป็นข้อสำคัญของคนโบราณด้วยความเชื่อและความศรัทธาวัตถุมงคลที่อยู่คู่บ้านคู่เมืองนะครับท่านได้ทิ้งพระประติมากรรมนะฮะทุกองค์ด้วยความงดงามศิลปะงดงามทรงสัตว์จะมีเม่นมีไก่นะฮะแล้วก็ มีปลานะฮะแล้วก็ ทรงเม่นทรงไก่ทรงปลาทรงครุฑทรงหนุมานนะครับ ทรงปลาปลาก็แยกกันไปอีกมีปลาหมอปลาจีนปลาหมูนะฮะเม่นนี่ก็แยกไปหลายพิมพ์วันนี้นำพิมพ์บัวชั้นเดียวไปให้ท่านผู้ชมชมเป็นไงบ้างครับพอเข้าใจนะครับเป็นสังเขป ไม่ได้ละเอียดมากผมก็เท่าที่ผมมีความรู้ผมก็จะเผยแพร่ให้ท่านผู้ชมได้ชมเนี่ยลายนิ้วมือโดยมากจะเห็นแล้วดินนะครับไม่ใช่มีดินหยาบหรือมีกรวดใหญ่ๆไม่ใช่เลยนะครับต้องดูนะครับดินเขาจะเม็ดเท่ากันหมดเสมอนะฮะเนี่ยดูเดี๋ยวดูจะเป็นแบบเป็นทรายๆเล็กๆเล็กๆนะครับไม่ใช่หยาบแล้วก็มีผงแกบเยอะๆนะฮะที่เป็นสีขาวนะฮะก็สังเกตไอ้นี่จุดนี้สำคัญเดี๋ยวผมจะให้ดูไม่รู้ท่านจะเห็นไหม ผมโดยมากผมจะสังเกตพระนะฮะเดี๋ยวผมจุดนี้เมื่อกี้ผมส่องเห็น แต่ไม่รู้ว่าจะให้ท่านผู้ชมได้เห็นไหม ผมส่องเนี่ยเมื่อกี้เนี่ยเห็นเลย เดี๋ยวนะครับ กล้อง ไม่เห็น จะมีเหลือบแบบเป็นคล้ายๆ เป็นทองนะฮะผิวจะโดยส่วนใหญ่บางทีจะเห็นนะฮะ เป็นเกล็ดแบบคล้ายๆสีออกเหลืองนิดหนึ่งเนี่ยครับมันคือเศษแก้วแบบเศษทรายนะฮะเป็นเหลือบ จะมีเนี่ยเงาๆอยู่เนี่ยครับ นี่ท่านยังไม่ค่อยเห็นต้องใช้กล้องขยาย นะครับ เดี๋ยววันหน้าถ้าได้พิมพ์อื่นเดี๋ยวผมจะมาอธิบายเรื่องรายละเอียดของเนื้อหา